สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันพฤหัสที่ สอง พฤศจิกายน วันนี้มาถึงตลาดเวลา หกโมงครึ่งนะคะ เรามาเริ่มดูราคาผักกันเลยค่ะ ผักกาดลุย ยี่สิบห้า บาท กะหล่ำ ยี่สิบห้า บาท มะละกอ ยี่สิบ บาทนะคะ ถั่วฝักยาวร้านนี้ สามสิบห้า บรอกโคลี สี่สิบ บาท มะเขือเปราะร้านนี้ ยี่สิบห้า บาท กะหล่ำเบอร์รอง กิโลกรัมละ สิบแปด บาทนะคะ เป็นแบบหัวเบาๆค่ะ อันนี้เห็ดลุยร้านนี้ก็ ยี่สิบห้า ชะอม ยี่สิบ เห็ดภูฐานแพ็คละ สิบแปด มะนาวใบละสองลูกประมาณนี้นะคะ อันนี้เห็ดภูฐานร้านนี้แพ็คละ สิบ บาทค่ะ แตงกวา ยี่สิบ บาท มะนาวเบอร์นี้จะใบละ สาม บาท มันฝรั่งเบอร์นี้ผิวสวยนะคะ กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท กะหล่ำอันนี้ก็เบอร์รองนะคะ ยัง ยี่สิบห้า บาทนะคะ แพง มะเขือม่วง สามสิบ บาท ชะอม ยี่สิบ แตงกวา ยี่สิบ หอมใหญ่ สามสิบห้า คะน้า สี่สิบห้า มะระ ยี่สิบห้า รากผักชี หนึ่งร้อยยี่สิบ มันฝรั่งร้านนี้ สามสิบห้า มะละกอยกถุง แปดสิบ ผักกาดหอม ห้าสิบ บาท ผักชีจีน หนึ่งร้อย ชีฝรั่ง สี่สิบห้า ต้นหอม หกสิบ ร้านนี้เห็ดภูฐานก็ สิบ บาท พริกสวน หนึ่งร้อย นะคะ พริกแดง สี่สิบ มะม่วงแก้วขมิ้น ยี่สิบห้า มะนาวใบละสาม เห็ดหูหนู ห้าสิบห้า ข้าวโพดอ่อนถุงละ สิบห้า มะเขือเทศสีดา สามสิบห้า ท้อ สี่สิบ เป็นลูกเล็กๆนะคะ หอมใหญ่ ยี่สิบแปด กระเทียมจีน หกสิบห้า มันฝรั่ง สามสิบ แครอท สิบห้า บาท กวางตุ้งไต้หวัน ยี่สิบห้า บาท กะหล่ำดอกจีน สามสิบห้า บรอกโคลีเป็นกระจาด ยี่สิบ บาท มะระ สิบห้า บาท เบอร์รอง ผักโขม สิบห้า บาท กวางตุ้ง สิบห้า บาท คะน้าเบอร์รอง ยี่สิบ บาท ต้นหอม สามสิบห้า บาท เบอร์รอง ตั้งโอ แปดสิบ บาท ไชเท้าแครอท สิบห้า บาท ผักกาดลุย ยี่สิบ บาท บรอกโคลี สี่สิบ บาท ผักชี เจ็ดสิบ บาท พริกหนุ่ม สามสิบ บาท มะเขือเปราะร้านนี้ สิบแปด บาท เป็นแบบลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้แก่นะคะ มะเขือเปราะร้านนี้ สิบห้า บาท ชะอมกำละ สิบแปด บาท มะเขือเทศท้อ สี่สิบ มะนาว สองใบ ห้า บาท พริกเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท สามกระจาด ห้าสิบ บาท ผักชีจีนร้านนี้ แปดสิบ บาท สวยๆนะคะ ตั้งโอ เจ็ดสิบ บาท มะเขือเปราะร้านนี้ ยี่สิบ ไชเท้า ยี่สิบ มะเขือเทศสีดา สามสิบ บาท ใบแมงลัก สามสิบห้า บาท ร้านนี้กวางตุ้งกิโลกรัมละ สิบ บาท มะละกอ สิบหก บาท กวางตุ้งยกถุง สี่สิบ บาท เบอร์นี้นะคะ ถ้าเป็นเบอร์สวย หนึ่งร้อย บาท แตงร้าน ยี่สิบ บาท มะละกอบวบหอมกิโลกรัมละสิบหกบาทเท่ากันค่ะ หอมใหญ่ สามสิบ แครอทเบอร์รอง สิบสี่ พริกหนุ่ม สามสิบ ผักกาดลุย ยี่สิบ กะหล่ำ สิบห้า ผักบุ้งจีน สิบ บาท ยอดคะน้า ยี่สิบ ผักชีเบอร์รอง สามสิบ ต้นหอม เจ็ดสิบ บาทค่ะ ใบแมงลัก ยี่สิบ บาท ตะไคร้วันนี้ ยี่สิบสอง บาท เห็ดหอมสด ห้าสิบ บาท อันนี้พวกเห็ดเป็นแพ็คนะคะ บรอกโคลี สามสิบ ตั้งโอ แปดสิบ ผักชี เจ็ดสิบ โหระพา สี่สิบ มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ สามสิบห้า บาท นี่เดินเข้ามาในในตลาดนะคะ ถั่วฝักยาวมี ยี่สิบแปด บาท ถ้าสั้นมาหน่อยจะกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ก็ไม่ได้พองนะคะ ใช้ได้ถูกมากเลยค่ะ มะเขือยาวม่วงแบบนี้ สามสิบห้า บาท บวบหอม สามสิบห้า บาท ถั่วแขก ห้าสิบ บาท ฝักกระเจี๊ยบ ยี่สิบห้า บาท อันนี้ด้านในในตลาดนะคะ มะเขือเทศทอ ห้าสิบห้า สีดา ห้าสิบ สะเดา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เขาบอกว่ามันโดนฝนนะคะ แล้วมันก็เลยแบบออกดอกมาค่ะ ทุกทีเขาจะออกตอนหน้าหนาว นี่เริ่มมีสะเดาออกมาแล้ว แต่ว่าราคาแพงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ